สวัสดีครับบอย
ครับพี่อ๋องวันนี้เซต มาทรงนี้ ยังไงต่อดีครับพี่
ก็มันก็มา ถึงเป้าถัดไปอะนะ อยู่ที่ หนึ่งหกห้าห้านะครับ อาจจะยังไม่ถึงนัก
ใช่
แต่ก็ อ่าน่าจะน่าจะฮิตได้แถวๆเนี้ยนะครับ แล้วก็
อืม
อ่าถ้า ถ้าไม่ผิดเนี่ยคือ อ่าตัว เซตเนี่ยนะครับ ที่ขึ้นตอนเนี้ยมันก็จะมี หนึ่งหกห้าห้านะเออนะครับ
ครับ
แล้วก็ อ่าคาดว่าน่าจะเป็นครบขึ้นสามนะเพราะขึ้นสามมันจะมีห้าขึ้นย่อยนะครับ คือชุดที่ขึ้นมา ตั้งแต่ หนึ่งห้าหนึ่งสองเลยอะนะที่เป็นวันที่สิบหกสิงหาคมเนี่ย ไอตัว bottom อืมหลังจากนั้นมันก็ปรับตัวขึ้นมาเป็นโครงสร้าง
ครับ
impulse wave นะครับ ซึ่ง อ่าตัว ตัวชุดขึ้นมันก็เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมเออตอนนี้มัน
ครับ
อ่าเป็นสามซึ่งสามเนี่ย ข้างในมีห้าขึ้นย่อยนะครับที่แบบพักมาในวัน
ครับ
วันพุธวันอังคารเนี่ยเป็นสี่ย่อยของสามแล้วก็ที่ขึ้นมาวันนี้
อืม
น่าจะเริ่มทำห้าย่อยของสามนะครับ ซึ่งเป้าก็คือ ประมาณหนึ่งหกห้าห้าประมาณเนี้ย เออหลังจากนั้นก็อาจจะพักก่อน
อืม
เออจะพักก่อน เป็นขึ้นสี่ นะครับ
ครับ
และขึ้นอีกขาหนึ่ง ประมาณ หนึ่งหกเจ็ดห้าหลังจากนั้นจบแล้ว
หนึ่งหกเจ็ดห้านี่เป็นยอดของคลื่นห้าเลยใช่ไหม
เออใช่ อย่างนั้นจะจบแล้วอืมเพราะนั้นถ้า
อ๋อ
เห็นหนึ่งหกเจ็ดห้าต้องต้องระวังนะ เพราะว่าชุดนี้มันไม่ได้เป็นแบบชุด อ่าขึ้นต่อเนื่องนะ มันแบบ
ครับ
มันเป็นแบบขึ้นเพื่อจบอะอืมนะครับ
ครับ
ดังนั้นต้องก็ต้องอ่าแบบ เน้นแบบเทคบ้าง ถ้าแบบมันขึ้นไปถึงแนวที่บอกหนึ่งหกเจ็ดห้านะเออนะครับแต่ก็ยังมีแบบ
ครับ ครับพี่
อ่า ระยะทางให้เล่นแบบเก็งกำไรได้อยู่นะ ตลาดก็ยังเปิดอยู่นะอืมเพราะว่ามันยังไม่ถึงนะฮะ
ครับพี่
ก็แผนก็ตามเนี้ยก็คือเป็นแบบ ภาพของการ การ selective นะครับ แล้วอ่าหลักๆเนี่ย เราก็เน้นไปขายประมาณ หนึ่งหกเจ็ดห้านะครับ
ครับ
อาจจะถึงหนึ่งหกห้าห้าก่อน แล้วก็แบบมีแบบ
อืม
เอ่อย่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ค่อยถึงหนึ่งหกเจ็ดห้านะครับอันนี้ก็คือตัวตัวภาพเซต
ครับ ครับ
อ่าวันนี้ก็อาจจะได้ตัวเดลต้าเข้ามามีอิทธิพลต่อ ต่อต่อตลาดด้วยนะครับมันก็เลยแบบ
ครับ
ดึง sentiment ให้ให้กลับขึ้นมา แต่ว่า ก็ต้องดูตัวค่าเงินบาทด้วยนะ เหมือนมันแบบมันเริ่ม
อืม
กลับทิศอีกแล้วอะคือจากที่แข็งค่าเริ่ม
ครับ
ชะลอการแข็งค่าแล้วอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นถ้าคาดมันเนี่ยจะเป็นรายย่อยซื้อเออนะครับอืม
ก็ถ้าซื้อนี่ก็เป็นสองวันติดแล้วนะ
แล้วแบบ เออเออครับผมใช่เมื่อวานต่างชาติขายใช่ไหมต่างชาติกับสถาบันขายเออแต่ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นแบบมันขึ้นเดลต้าตัวเดียวอ่ะเออนะครับ
<chuckles> ครับ <laughs>
แล้วก็มีเดี๋ยวนะพยายามหามีตัวไหนบ้างวะนะบอยนะอืมที่แบบตัวหลักๆเออมี
โอ้โห
Advance อย่างเงี้ยเออขึ้น หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
อ่า
ใช่ไหม
ครับ
อืมแล้ว K-Bank อ่ะผสมหน่อยประมาณแบบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ น่ะอืมครับ
ครับ
ก็นอกนั้นก็เป็นแบบเอ่อ
อะไร
เอ โอ ที หน่อย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่มันบางๆอ่ะมันแบบที่แบบเข้มๆมันคือแบบเดลต้าแหละนะครับอืมที่แบบอ่าปรับตัวขึ้นมาเนี่ยนะฮะอืมเป็นแบบตัวหนุนแล้วก็
อืม ใช่ ดันเซ็ตขึ้นมาเลยเนี่ยโดดเด่นเลย
อ่าต้องระวังแรงขายต่างชาติบ้างนะครับถ้าแบบเงินบาทมันเริ่มแบบกลับมาอ่อนค่าอย่างเงี้ยเพราะว่าเอ่อคาดว่าไอ้ตัวจุดเปลี่ยนอีกครั้งนึงอ่ะมันจะอยู่ในการประชุมเฟดนะเดือนเนี้ยยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดกันยานะครับอืมน่าจะเป็นจุดที่แบบ
ยี่สิบเอ็ดกันยาอืม
อืมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกันยานะครับน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่แบบเอ่อต้องระวังแบบตลาดมันมีโอกาสปรับฐานอืมวันนี้ก็ยัง
ครับ ครับ
enjoy ไปก่อนยังแบบเอ่อเล่นเก็งกำไรตลาดเปิดได้ทำกำไรได้อย่างเงี้ยเออแต่พอถึงแบบปลายเดือนต้องระวังละหรือว่าแบบช่วงค่อนไปในทางแบบครึ่งหลังของเดือนเนี้ยอืมครับดูแล้วอ่ามันมีความเสี่ยงว่าจะโดน take profit ประกอบกับที่ขึ้นมามันเป็นแบบครบขึ้นห้าพอดีที่แถว
ครับ
หนึ่งหกเจ็ดห้าประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คือตัวตลาดแล้วก็กลยุทธ์
ครับ
ส่วนตัวหุ้นนะครับตัวหุ้นเนี่ยอ่าก็
เมื่อเช้า
ตอนเช้าตอนเช้าอ่ากราฟ
กราฟ
Energy นะครับก็ยังได้อยู่แหละนะครับอืมตัวกราฟ Energy ก็ถ้าแบบอ่าระดับบริเวณประมาณแถวสี่สิบเอ็ดบาทอ่ะอืมก็เป็นจุดซื้อนะครับแถวเนี้ยสี่สิบเอ็ดบาทต้นๆแล้วก็ด้านบนยังมีโอกาสมองไปแบบแถวๆประมาณแบบสี่ห้าใกล้ๆห้าสิบอย่างเงี้ยดูแล้วก็ยังยังมีโอกาสอยู่นะครับ
ครับ
ก็ซื้อก็ยังซื้อได้อยู่แถวๆเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีอ่าทีเพียโพลีนป่ะใช่ไหม
อ่าใช่
อืม หรือไม่ใช่อืม
ใช่ครับใช่ทีไบโพลีน
ก็ มีแนวแถวแถวหนึ่งจุดเจ็ดหกอะถ้าไม่ต่ำกว่าก็ยังแบบเป็นภาพการย่อตัวเพื่อแบบปรับตัวขึ้นได้ต่อด้านบนมีประมาณสองบาทนะครับ
ครับ
ด้านบนมีประมาณสองบาทแล้วก็ตัวเอ่อ ดี แท็ก ป่ะหรือว่าตัวไหนนะอืม
เดี๋ยวนะเมื่อเช้าให้มาสองตัว
อืมเอาสองตัวใช่ไหม
เมื่อเช้าให้มากราฟกับ ที พี ไอ โพลีนครับแล้วก็อ๋อที
อืม
ยู
อ๋อที
ทียู
ยูนะครับ ที ยู ก็อ่าลงลงมาเยอะนะครับลงมาเยอะ เริ่มแบบยืนได้ประมาณ สิบเก้าจุดแปด ใช้ต่ำกว่าละกันเล่น rebound นะครับ
ครับ
ต่ำกว่า สิบเก้าจุดแปด ใช้เป็นจุดในในการ cut loss ตัวนี้งบ คิว สาม ก็ยังแบบ เอ่ออยู่ในระดับที่แบบดีอยู่นะครับ
ครับ
เพราะนั้นราคาลงมาเยอะก็อาจจะเริ่มแบบมีการซื้อเพื่อเก็งงบอย่างเงี้ยอืมก็ลองดูนะครับ
ครับ
ต่ำกว่าสิบเก้าจุดแปด
ครับ
cut ด้านบนมีประมาณแถว high เดิม ยี่สิบสาม บาท มากกว่านั้นก็คือ อยู่ที่แถวแถวประมาณ ยี่สิบสามจุดแปดศูนย์ บาทครับ
ครับ
อืม
ได้ครับอ่ะ ไปที่ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราค่อยถามทีเฟกครับ
ครับ ทีเฟกก็เอ่อเดี๋ยวต้องรอก่อนนะนะครับ อืม เพราะไม่มันก็ คือ มันก็เล่นยากอะนะเออคือมันแบบมันแบบ
อืม
รอของมันกูมันจะลงเดี๋ยวพักมันก็ขึ้นต่ออย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวไว้ซีก่อนละกันนะครับ เพราะว่า
ครับ
อย่างที่บอกถ้าแบบ เซตมันแบบปลายขึ้นสามจริง มันจะพักสี่อ่ะเดี๋ยวค่อยแบบต้องรอย่อในแบบ ขึ้นสี่ดีกว่า แล้วก็ไปเล่นขาที่ห้าอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้มันแบบปลายขึ้นสามแล้วอะอย่างเซตก็ ประมาณแถวหนึ่งหกห้าห้า นะครับ อืม
ครับได้อ๋อมันใกล้เออรอเว้นสี่รอไปก่อนได้ครับ
ก็รอก่อนเว้นซีก่อนนะครับ ครับอืม
แล้วก็อะไรนะทองคำ
ทองคำก็เหมือนกันเว้นซีเพราะว่ามันน่าจะแกว่ง แคบๆรอแบบ ตัวเลข non farm payroll นะครับ ที่ จะ รายงานพรุ่งนี้นะครับ ประมาณทุ่มกว่าๆนะครับ แล้ว
อืม
เอ่อมันน่าจะตีความว่าเฮ้ยจะลงแบบเอ่อเฟดจะเอายังไงอย่างเงี้ยนะครับแล้วค่อย action ตอนนั้นดีกว่า ตอนนี้คงแบบ นิ่งๆอ่ะนะครับเพื่อรอวันศุกร์อีกทีหนึ่ง อันนั้นเราไปรอเล่นแบบสัปดาห์หน้าก็ได้ให้มันแบบ ตลาดตีความว่ายังไงก่อนแล้วค่อยเล่นตามนั้นอ่ะ อืมครับ
ครับ
ก็เป็นสีตอนนี้เล่นหุ้นก่อนแล้วกัน
ถ้างั้นถ้า
อืมครับเพราะว่าหุ้นมันก็ อ่า ตลาดยังเปิดอยู่อ่ะครับผม
ได้ครับพี่เพราะฉะนั้นน้องขออนุญาตถามพี่อ๋องอย่างนี้ว่า ตรงบริเวณหนึ่งหกห้าห้าที่พี่อ๋องมองว่ามันเป็นยอดของคลื่นสามจังหวะในการย่อที่จะลงทำสี่เนี่ยมันจะย่อลงมาอย่างขนาดไหนพี่อ๋อง
สี่แล้วสี่มันสี่มันไม่ค่อยย่อลึกอะนะครับ มันแบบจะออกด้านข้างมากกว่า
อืม ออกข้าง
อืมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็แบบ หุ้นมันก็ยังแบบคือเล่นได้อะนะครับ เพราะว่าเอ่อถ้าแบบดัชนีมันทรงๆแต่มันไม่ลงไงแต่มันแค่ย่ออะ เพราะนั้นตลาดมันก็ยังอาจจะเปิดโอกาสทำการเก็งกำไรได้ มันไม่ได้แบบ เปลี่ยนเทรนเป็นภาพของการปรับตัวลงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังได้เอ่อแต่พอหลังจากมันแบบ ขึ้นไปแถวหนึ่งหกเจ็ดห้าเนี่ยต้องเริ่มระมัดระวังสูงละเพราะว่า
อืม
เอ่อถ้ามันแบบเกิดแบบขึ้นครบชุดจริง แล้วแบบกลับมาเปลี่ยนแนวโน้มมันจะลงเยอะ แล้วแบบ หุ้นทุกตัวมันก็จะเป็นเป้าสำหรับการแบบ ภาพของการขาย ทำกำไรหรือว่าเป็นภาพของการ การ พักฐาน การพักฐานเช่นเดียวกันนะครับซึ่ง
ครับ
สมมุติถ้าเกิดว่า มันเป็นการย่อตัวเนี่ยนะครับสมมุติถ้าแบบ target รอบนี้มันอยู่ที่หนึ่งหกห้าห้ามันก็จะมาลงมาแถวประมาณสัก
ครับ
มีแนวแรกก่อนก็หนึ่งหกสามศูนย์แล้วก็ถัดไปเนี่ย ประมาณสักหนึ่งหกหนึ่งสามครับ
หนึ่งหกหนึ่ง โอ
อืมอันเนี้ย
้พี่อ๋อง
เป้ารอบหน้า
ทั้งเกือบเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เกือบยี่สิบจุดสี่สิบจุดเลยนะ ใช่ไหมเกือบอืม ประมาณนี้ยี่สิบสามสิบจุดเลย
อืม ครับยี่สิบสามสิบจุดนั่นแหละอืมก็อาจจะมีแบบแรงเทคบ้างเดี๋ยวก็
โอ้ ครับ
อ่ามันแบบเป็นย่อเพื่อไปต่อนะครับเพราะนั้นก็
ครับพี่
เล่นหุ้นที่เสียไปอย่าไปซื้อหุ้นที่มันแบบขึ้นมาเยอะละกันหรือมันปลายรอบอะโอกาสมันจะทิ้งลงมาแนวดิ่งมันก็เยอะครับเพราะนั้น
อืม
มันก็จะเป็นภาพแบบ selective อะอืมนะครับคือมันแบบ
อืม
อ่ามันไม่ได้ขึ้นหมด ทุกตัวหรือว่าแบบ
ครับ
คือไม่ได้ขึ้นพร้อมกันอะไรเงี้ยเออบางทีแบบตัวไหนขึ้นมาแล้วอาจจะตื้อๆแล้ว
อืม
สลับไปในตัวนึงที่แบบยังมี upside อยู่อย่างเงี้ยเออมันเป็นประมาณนั้นมากกว่าครับ
อืม อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดบอยพี่อ๋องบอยเขาบอยจะถามแบบว่าเอ่อ ในดูในพอร์ตจังหวะที่ขึ้นหนึ่งหกห้าห้าและจังหวะที่หุ้นเขากำลังย่อตัวลงเงี้ย พอมาเป็นขึ้นสี่เงี้ยไอ้หุ้นในพอร์ตตัวไหนที่บอยควรจะเลือกจิ้มที่จะขายทำกำไรออกไปก่อนนะ
ขายทำกำไรไปก่อนเดลต้าไงนี่ไงขึ้นมาแล้วสิบสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
มันจะมีกันไหมล่ะพี่อ๋องทุกคนก็ไม่ได้มีเยอะมากกันทุกคน
บอย ไอ้กำไรอ่ะไม่ต้องคิดมากหรอกขายไปเหอะตรงไหนก็กำไรหมดแหละอืม
ก็เสียดายอ่ะโอ้โหพี่กว่าจะขึ้นมาขนาดนี้
เออขายไปเหอะกำไรหมดแหละ นะครับอืมแต่ว่าหนักๆอ่ะเน้นแบบหนึ่งหกเจ็ดห้าต้องแบบเป็นภาพของการเริ่มลดพอร์ตละเดี๋ยวจะบอกทีละกันนะครับว่า
<laughs> อืมเอา ได้
เอ่อแบบเข้มๆหน่อยที่แบบควรจะลดพอร์ตอันนี้ยังแบบเอ่อมันยังได้อยู่แต่ว่า คือ กำไรแล้วก็ต้องขายไปบ้างนะครับแล้วเอ่อมีแบบจุดแบบ
อืม
trailing stop อย่างเงี้ยเอ่อดูว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบมัน หลุดต่ำกว่าเป็นจุดในการแบบ lock profit อย่างเงี้ยเออนะครับ
อืม
เนี่ยมันต้องดูตามแบบหุ้นแต่ละตัวไง เออเพราะว่ามันคือถามว่าบอยถามว่ากลุ่มไหนอย่างเงี้ยคือมันเจาะจงไม่ได้เพราะบางตัวมันขึ้นไม่พร้อมกันมันลงไม่พร้อมกัน
ครับ อืม
แบบทั้งแบบหุ้นกลุ่มเดียวกันมันยังแบบ
นั่นแหละ
ทิศทางคนละทิศทางอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ
ครับก็อย่างเอาง่ายๆอย่างวันเนี้ยที่หุ้นขึ้นมาเกือบพันหกร้อยห้าสิบจุดบางตัวก็ในพอร์ตก็ไม่ได้ขยับเลย
อืมใช่ครับ
ครับ
บางทีมันก็บางทีมันก็ไม่ขึ้นน่ะนะครับเออ
ได้ครับอ่ะถ้างั้น
ก็เป็น selective ครับอืม selective
อืมได้ครับถ้า selective ทีนี้กลับมาที่ตัวหุ้น กราฟพี่อ๋องช่วยดูให้หน่อยมันเป็นจับคลื่นให้หน่อยมันเป็นคลื่นอะไรยังไงที่มันเป็นยังไงบ้างพี่คลื่นอะไรยังไง
ก็เป็นขา C cat นะครับ คือสังเกต B มันแบบ พักในกรอบสามเหลี่ยมมานานมาก เป็นประมาณแบบปีกว่าเลยอะนะครับ ที่แบบ มันแกว่งในกรอบสามเหลี่ยมอะนะครับ แล้ว เอ่อมันมันมันพักนานไงเท่ากับมันสะสมพลังเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไอ้ C เนี่ยมันก็จะมีโครงสร้างแบบชัดๆเลยห้าคลื่นเลย นะฮะตอนนี้แบบน่าจะดูแบบแค่เริ่มต้นเองนะเออนะครับ
หนึ่งสองสามสี่ เออเว้ยเฮ้ยเออผมนับได้
เพราะฉะนั้น
<laughs> ผมนับนับได้ไงหนึ่ง เออโอเคครับ
เออเพราะนั้นเนี่ยมันก็แบบมีโอกาสไปประมาณห้าสิบมีโอกาสอยู่ ครับประมาณสี่ห้าอัพประมาณห้าสิบอย่างเงี้ยอืมครับ
อืม อืม
ก็อ่อนตัวก็เป็นโอกาสในในการซื้อแล้วกันอย่างเงี้ยก็คือ selective ตัวเนี้ยเออได้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
ครับพี่
อืม
ได้ครับ พี่อ๋องแบมเป็นยังไงบ้างครับแบม
แบมเหรอแบมต้องรอแบบคือสถานการณ์ดี โควิดแบบหายไปเลยอาจจะเป็นปีหน้าครับปีนี้มันอาจจะแบบคือ
โอ้โห
เอ่อปวดปีหน้าก็อีกแค่กี่ปีเองนะ ไอ้ปีหน้าก็อีกแค่กี่เดือนเองบอยอืม
โอ้ย โหพี
เป็นเก้าเดือน่สิบสิบเอ็ดสิบสองสี่เดือนเองนะครับอืม
ก็เขาเห็นเขาขึ้นมานี่ไงเห็นเขาขึ้นมา ฟื้นนึกว่าจะฟื้นไงพี่
ก็ถือก็ต้องอดทนหน่อยอะตัวแบมมันนะครับอืม
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวพอมันขึ้นนะมันก็คงแบบ หุ้นมันก็มีมีวงจรของมันนะครับคือ เอ่ออย่างกราฟเนี่ยมันพักตั้งนานตั้งปีหนึ่งอะปีกว่าครับเออแล้วเนี่ยมันแบบ
อืม ครับ
อ่าแบบเริ่มกลับมาปรับตัวขึ้นเพราะนั้นถ้าเรารู้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ต้อง ไปดูมันเออ
ครับ
คือแบบถ้าติดอยู่แล้วก็ติดไปแต่ไม่ต้องซื้อเพิ่มไปซื้อตัวอื่นที่แบบทิศทางมันชัดหรือว่า ถ้าใครยังไม่มีแต่เห็นมันลงมาเยอะแต่ มันยังไม่มายังไงมันก็ไม่มาเออเราก็ไปเล่นตัวอื่นที่แบบทิศทางมันแบบ
<laughs>
เอ่อชัดกว่านี้จะดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยครับเออนะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับอ่ะพี่อ๋องครั้งก่อนอาทิตย์ที่แล้วเคยถามพี่อ๋องตัวกันกูลไปที่พี่อ๋องบอกว่าให้ดูสี่บาทหกสิบวันนี้สี่บาทแปดสิบยังยังโฮใต้อยู่ใช่ไหม
ก็เหมือนเดิมครับคือยังโฮได้แต่ว่าแต่ผมแนะนำนะคือหุ้นมันก้ำกึ่งกันนะว่า ไอ้ห้าจุดศูนย์ห้า ห้าจุดหนึ่งมันเป็น top ไปแล้วอะนะครับแล้วแบบ
อ๋อ
เป็นจุด peak ไปแล้วอะมันจะแบบอาจจะแค่ rebound แล้วลงเพราะนั้น เอ่อถ้าเพื่อความปลอดภัยอะมันขึ้นมาจะแบบต้องลดน้ำหนักไปบ้างนะครับอืมแล้วก็เอ่อถือแบบให้น้อยลงอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีความเสี่ยงแต่ถ้าเมื่อไหร่มันหลุด สี่จุดหก อะนะครับอันเนี้ย เอ่อมันจะสัญญาณลบชัดขึ้นละ ตอนนี้ก็อาจจะแบบถือไว้ก่อนแต่พอแบบ
อืม
ขึ้นมาใกล้สักประมาณแบบห้าบาทอาจต้องแบบ แบ่งขายบ้างนะเออหรือว่าแบบเหลือน้อยหน่อยอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกครับคือมันแบบก้ำกึ่งว่ามันจะจบแล้ว
ครับ
หรือว่าแบบ มีอีกขึ้นหนึ่งก็ไปไม่ไกลประมาณ ห้าจุดสี่ ประมาณ ห้าจุดห้าประมาณเนี้ยเออครับ
อืม ครับ ได้ครับพี่อ๋องครับครบถ้วนครับพี่อ๋องขอบพระคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่อ๋องครับมาเจอกับพี่อ๋องช่วงปิดตลาดนะครับ เซตที่ขึ้นมาในเวลานี้นะครับแนวต้านที่พี่อ๋องมองเอาไว้ก็คือหนึ่งหกห้าห้าซึ่งพี่อ๋องจับคลื่นไว้ว่าเป็นประมาณว่าคลื่นสามหลังจากชนหนึ่งหกห้าห้าแล้วจะย่อตัวลงมานะครับจุดย่อตรงนี้ก็จะประมาณหนึ่งหกสามศูนย์ถึงหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ซึ่งจะเป็นคลื่นสี่หลังจากนั้นก็จะ rebound กลับขึ้นไปถึงยอดประมาณหนึ่งหกเจ็ดห้าตรงนี้พี่ๆต้องใช้จังหวะการเข้าการออกให้ดีๆนะเพราะว่าพี่อ๋องบอกแล้วว่าตรงนี้ต้อง selective เป็นรายตัวตัวไหนที่ขึ้นมาแล้วกำไรแล้วตรงนี้ใกล้ถึงแนวต้านหนึ่งหกห้าห้าแล้วก็ต้องทำกำไรออกไปบ้างนะครับ